ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ ในหัวข้อที่ว่าแนวทางการจัดการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนระดับชั้นเรียนค่ะ
ค่ะ ก็ สวัสดีค่ะ ก็ ในการศึกษาการจัดการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยนะคะ มันมี การเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยครูซึ่งเป็นหน้าด่านแรกสำหรับนักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่ง ต้องยอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เช่นเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วก็นวัตกรรมใหม่ ๆ ที่สามารถนำมาใช้กับนักเรียนได้นะคะ เพื่อเป็นการจัดการศึกษาที่ ไม่ใช่ครูเป็นผู้แนะแนวทางแล้วตอนนี้ไม่ใช่ครูเป็นผู้ให้ความรู้นักเรียนอย่างเดียวแล้วตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าครูกับนักเรียนเนี่ยจะต้องมีโอกาสในการที่จะ สร้างความรู้ไปด้วยกันนะคะ ครูเป็นผู้ดูแลนักเรียนที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้ไปด้วยกันกับครูนะคะ ซึ่งหลักการตรงนี้เนี่ยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเนี่ยเรายังใช้ได้อยู่กับในศตวรรษนี้นะคะ เพราะนั้นเนี่ยครูก็ต้องยอมรับในสิ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวอย่างที่บอก เพราะนั้นเนี่ยในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนเราก็จะต้อง แนะไม่ได้เป็นแนะเป็นการที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกับนักเรียนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนได้แสดงออกมากขึ้นถึงบทเรียนหรือเนื้อหาเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีแนวคิด ให้เขาตอบคำถามได้ ให้เขาตั้งคำถามได้ และก็นำไปสู่ความรู้ที่ยั่งยืนต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้น องค์ประกอบที่สามารถนำมาใช้ในส่วนนี้ได้เนี่ยก็ จะต้องมีองค์ประกอบหลักๆ ที่สำคัญก็คือเช่นความพร้อมของนักเรียนนะคะ ความพร้อมของเทคโนโลยีความพร้อมของ ตัวนักเรียนเองในลักษณะการเป็น ความพร้อมของแต่ละคน ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามันแตกต่างกันนะคะ เพราะนั้นครูจะต้องมีการศึกษาและก็นำแนวคิดตรงนี้มาใช้ เพื่อที่จะให้ นักเรียนได้เรียนรู้ไปสนุกไปกับห้องเรียนสนุกกับครูแล้วก็ในวิชาเรียนแล้วก็นำไปใช้ได้ตลอดชีวิตค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้คุณครูแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ค่ะ ครูชื่อเจียค่ะเป็น老师ภาษาจีนค่ะ
ค่ะอยากจะถามเหล่าซือว่าเหล่าซือมีแนวการจัดการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของเด็กยังไงบ้างคะ
ค่ะ สำหรับ คนที่สอนภาษานะสอนภาษาจีน ข้อที่หนึ่งคือเราก็ต้องสอนเด็กกล้าพูด กล้าคุยแล้วก็กล้าตั้งคำถามด้วย สองคือ เนื้อหาต้องทันสมัย แล้วก็ต้องตามวัยอายุนักเรียนด้วย สามก็คือเราอาจจะต้องใช้เทคโนโลยี ใหม่ๆบ้างค่ะ เช่นเราจะให้เด็กใช้วิดีโอถ่ายคลิปโชว์ให้คนอื่นให้เพื่อนๆกลุ่มอื่นดูด้วยจะได้ทบทวนเนื้อหาที่เขาเรียนมาบางครั้งถ้าเรียนเพลงภาษาจีนใหม่แล้วก็ให้เขาถ่ายคลิปวิดีโอโชว์ให้พี่ๆน้องๆดูด้วยพ่อแม่จะได้เห็นพัฒนาของลูกด้วยบางครั้งลงในโรงเรียนเราก็ใช้ Zoom สอนเด็กด้วย เช่นปีนี้ติดโควิดแล้วก็ pre study ม.4 ใช้ Zoom ก็เรียนออนไลน์ด้วยค่ะบางครั้งถ้าเกี่ยวกับวัฒนธรรมภาษาจีนเราก็ไปหาเนื้อหาและวิดีโอจากเว็บไซต์ให้เด็กดูบ้าง มันจะดีกับสำหรับคนจีนที่พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดเจนดีค่ะแค่นี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะเหล่าซือสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ
ให้คุณครูช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายมนัสแป้นคงนะครับตอนนี้ผมสอนอยู่ที่โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชนะครับในแผนกEP นะครับเป็นวิชาที่สอนคือวิชาสังคมศึกษานะครับ สำหรับนักเรียนม.1 ม.2 และม.3 ครับผม
ค่ะคำถามที่จะถามคุณครูวันนี้นะคะก็คือคุณครูคิดยังไงกับการจัดการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนคะ
ในความคิดของผมนะครับคือการศึกษายุคใหม่เนี่ยคือในศตวรรษที่ 21 เนี่ยเราต้องมีการผสมผสานระหว่างการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการสอนมากขึ้นนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเราต้องเน้นในเรื่องของการให้นักเรียนเป็นศูนย์กลางมากขึ้นในการเรียนนะครับโดยที่ครูนั้นจะทำหน้าที่เสมือนโค้ชนะครับที่จะช่วยให้นักเรียนนั้น
ค่ะ
พยุงนักเรียนนะครับให้ไปสู่เป้าหมายของการเรียนรู้ในแต่ละเรื่องนะครับให้สำเร็จนะครับ ส่วนเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับเดี๋ยวนี้เราต้องนำเทคโนโลยีมาใช้ในการสอนมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเราสามารถให้นักเรียนนั้น เราสามารถให้หัวข้อนักเรียนนักเรียนไปสรุปหัวข้อมาโดยการ present ผ่านทางวิดีโอคลิปหรือว่า YouTube หรือว่าวิดีโออย่างเนี้ยครับถ้านักเรียน present ออกมาเนี่ยถ้านักเรียนเข้าใจใช่ไหมครับนักเรียนก็จะสะท้อนออกมาในทางวิดีโอหรือว่าสื่อออนไลน์พวกนี้นะครับอาจารย์ก็จะมันทำให้การศึกษาการเรียนนั้นน่าสนใจ หรือการสอบที่บางทีนั้นเมื่อก่อนเราจะใช้ paper เยอะใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ใช้ paper เลยจะใช้ Google Form ในการสอบนักเรียนอาจจะรู้สึกตื่นเต้นกับการทดสอบใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคยใช้ Google ใช้มือถือนักทุกคนเดี๋ยวนี้มีมือถือหมดนะครับและมีอินเทอร์เน็ตหมายถึงว่ามีมากขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะมีเราพยายามที่จะปรับใช้มากขึ้น ตัวอย่างของผมเองผมก็ใช้ Google นะครับ Google Form ในการทดสอบนักเรียนครับ ลดการใช้ paper ลดลง นักเรียนก็รู้สึกตื่นเต้นทำข้อสอบปุ๊บเสร็จ นักเรียนสามารถรู้ผลได้ทันทีเลยกดปุ๊บก็รู้นักเรียนก็จะลุ้นไปด้วยนะอันนี้คือหนึ่งอย่างที่เห็นได้ชัดว่า มันการศึกษารูปแบบใหม่เนี่ยนักเรียนสามารถที่จะศึกษาด้วยตนเองได้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็คุณครูนั้นก็เป็นโค้ชแล้วก็ให้ความรู้เพิ่มเติมด้วย ผมก็มองว่ามันเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนมากขึ้นนะครับเป็นการเปลี่ยนจากรูปแบบเก่าดั้งเดิมไปสู่รูปแบบใหม่ในยุคใหม่ในศตวรรษที่ 21
โอเคขอบคุณมากนะคะค่ะ
ครับยินดีครับ